ผจญภัยในเมืองขนมหวาน ตอน การผจญภัยของอมีเลียกับบราวนี่ที่หายไปในป่ามหัศจรรย์ ในเมืองขนมหวานที่เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นหอมละมุน มีบ้านหลังเล็กๆที่สร้างจากขนมปังขิง ตกแต่งด้วยไอซิ่งและลูกกวาดสีรุ้ง เด็กหญิงตัวน้อยที่น่ารักชื่ออมีเลีย เธอมีดวงตาสีฟ้าสดใสและผมสีน้ำตาล ทุกวันเธอจะช่วยคุณแม่ในการอบขนมแสนอร่อย โดยเฉพาะบราวนี่ช็อกโกแลตที่เหนียวหนึบและหอมหวาน ซึ่งเป็นขนมโปรดของเธอ และทุกๆวันเสาร์ อมีเลียกับคุณแม่ก็จะทำบราวนี่ด้วยกัน และแบ่งปันให้เพื่อนๆในเมืองขนมหวาน ทุกคนต่างรอคอยบราวนี่ของเธอเสมอ เพราะไม่มีขนมชิ้นใดให้รสชาติที่ลงตัวและอบอุ่นเหมือนที่เธอทำ วันหนึ่งขณะที่อมีเลียและคุณแม่กำลังอบบราวนี่ตามปกติ เมื่อเสร็จแล้วเธอก็ออกไปทำธุระข้างนอกด้วยกัน และเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง อมีเลียก็กลับมาเข้าไปในครัวเพื่อที่จะหยิบบราวนี่ไปแจกเพื่อนๆ แต่แล้วบราวนี่ทั้งหมดกลับหายไป เธอมองไปรอบๆห้องครัวด้วยความงุนงง แล้วเธอก็พบกับรอยเท้าประหลาดที่ปลายแหลม รอยเท้าของสัตว์วิเศษ รอยเท้านั้นทอดยาวไปยังนอกหน้าต่าง มุ่งหน้าไปสู่ป่ามหัศจรรย์แห่งเอลโดรา อมีเลียรีบตามหาคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ยังไม่กลับมา เธอจึงรวบรวมความกล้าและตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาบราวนี่ที่หายไป พร้อมกับเจ้าแมวขนฟู สีขาวที่เป็นเพื่อนของเธอ นามว่าวิสเปอร์ อมีเลียและวิสเปอร์เดินเข้าสู่ป่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยพืชและสัตว์น่าอัศจรรย์ แม้ว่าเธอจะเคยเข้ามาในป่าแห่งนี้หลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็มีสิ่งใหม่ๆให้ค้นพบเสมอ เธอได้รับการต้อนรับจากยูนิคอร์นสีน้ำเงิน ผู้มีแผงคอพลิ้วไหว พร้อมกล่าวทักทายเธออย่างเป็นมิตร ต่อมาเธอก็พบกับเจ้าหมีน้ำผึ้งที่หยิบน้ำผึ้งหอมหวานให้เธอ ห่อด้วยกลีบกุหลาบสีทอง ระหว่างเดินทาง ขอบคุณมากนะคะ อมีเลียกล่าวด้วยรอยยิ้มกว้าง เธอรู้สึกซาบซึ้งกับน้ำใจของเหล่าสัตว์วิเศษทุกตัว ระหว่างทางเธอพบกับนกที่พูดได้ชื่อฟิน ที่โบยบินมาเกาะกิ่งไม้และร้องถามว่า เจ้ากำลังเดินทางไปที่ใดหรือ อมีเลียตอบว่า บราวนี่ของฉันหายไป ฉันพบรอยเท้าประหลาดนำไปสู่ป่าแห่งนี้ค่ะ ฟินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า ข้าได้ยินนกยูงสีทองบอกว่าเห็นพ่อมดดาเมียนกำลังถือถาดบราวนี่ไป เดินไปทางทิศตะวันตกของป่าจ้า อมีเลียขอบคุณฟินแล้วรีบเดินต่อไปพร้อมกับเจ้าวิสเปอร์ เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า ระหว่างทางเธอก็พบกับดอกลาเวนเดอร์สีเงินที่มีรสชาติเหมือนน้ำผึ้งที่เจ้าหมีน้ำผึ้งได้ให้กับเธอ และก็ยังพบกับเจ้าม้าลายสีรุ้งที่กำลังกินน้ำหวานจากดอกอัญชันสีฟ้า เมื่อเธอเดินต่อไปก็พบกับกระท่อมหลังเล็กที่มีควันลอยออกมาจากปล่องไฟ อมีเลียเดินเข้าไปเคาะประตู และไม่นานนัก ประตูก็เปิดออก เผยให้เห็นพ่อมดในชุดคลุมสีฟ้าคล้ายเมฆหมอกกำลังอบขนมอยู่ สวัสดีค่ะ คุณพ่อมดดาเมียน อมีเลียกล่าวทักทาย พ่อมดดาเมียนหันมามองเด็กน้อยแล้วถอนหายใจ เฮ้อ ข้าเสียใจจริงๆที่ขโมยบราวนี่เจ้าไป เขากล่าวด้วยเสียงเศร้า กลิ่นหอมของมันทำให้ข้าต้านทานไม่ไหว ข้าเพียงต้องการลองทำบราวนี่ให้ได้รสชาติเหมือนกับของเจ้า แต่ข้าก็ไม่รู้สูตร อมิเลียนึกถึงสิ่งที่คุณแม่สอนเธอ หากเราอยากได้บางสิ่ง เราควรขออนุญาตหรือขอความช่วยเหลือผู้อื่นแทนที่จะขโมยนะคะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้สูตร ฉันสามารถบอกคุณแม่ให้ช่วยสอนได้ค่ะ พ่อมดดาเมียนเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ก่อนจะรีบกล่าวขอโทษอามิเลียหลายครั้ง พร้อมทั้งขอร้องให้เธอช่วยขอให้คุณแม่ช่วยสอนสูตรบราวนี่ให้ แน่นอนค่ะ คุณแม่ของฉันต้องยินดีแน่ๆเลย อามิเลียตอบด้วยความเมตตา และแล้วพ่อมดดาเมียนก็พาอามิเลียและก็วิสเปอร์กลับมาส่งที่เมืองขนมหวาน เมื่อคุณแม่ของอามิเลียกลับมา เธอได้ฟังเรื่องทั้งหมด และยินดีสอนพ่อมดดาเมียนทำบราวนี่ตามสูตรของเธอ ในที่สุด พ่อมดก็ได้เรียนรู้การทำบราวนี่ที่หอมหวานและเหนียวหนึบด้วยตัวเอง และร่วมแบ่งปันขนมอร่อยกับชาวเมือง ทุกคนต่างมีความสุขเมื่อได้ชิมขนมบราวนี่ของอามิเลียและคุณแม่ พบกับสูตรขนมบราวนี่ที่แสนอร่อยของอมิเลียและคุณแม่ อยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ